ต่อจากนี้ไป เป็นการ
ซึ่งในขณะนี้ พระเดชพระคุณพระราชสุทธิธรรมาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี พระเจ้าอยู่หัวครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ลุกขึ้นประนมมือโดยพร้อมเพรียงกันครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สัง
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ อิมินา ทานัสสะ อานิสังเสนะ ทีฆายุโก โหตุ
ภัตตาหารพระราชทานในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญครับ จากนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านได้กลับพื้นที่นั่งรับรองนะครับ
ครับ มีภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ พร้อมครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ มองตรงครับ อมยิ้มครับ พร้อมครับ เสร็จแล้วบอกด้วยครับ โอเคกันไหมครับ เรียบร้อยครับผม
ครับ เณร อันนี้ 12 ครับ 12 ศพของหลวง
ครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าและหน่วยงานภาครัฐทุกท่านนะครับ ได้ร่วมประเคน เดิน รับ ขวาซ้ายหัน น้องเมย์ให้นิ่งก่อนลูก ถ้าเป็นโยมอุบาสิกานะ สำเร็จถือผ้ารับประเคนนะลูก ถ้าเป็นโยมผู้ชายน้องเมย์ก็รับด้วยมือได้เลย รับ ขวาซ้ายหัน
นิมนต์ครับ ได้เลยครับ
เดิน